ไงเม
ไง เพื่อนสาว เป็นยังไงมั่ง
ทำไมใส่หมวกล่ะ
ผมยุ่งอะ
เมื่อเช้าเธอออกกำลังกายมา
พาเต่าหน่อยไหม เราต้องคุยกันละ
ได้สิ
เลิกปล่อยข่าวที่เดซี่มาร์ทไปซะทั่ว
อะไรนะ
เขาบอกว่าแม่เธอสติแตกอะ
ฉันไม่ใช่วิป เทเลอร์ เป็นไอทุเรศหิวแสง มีเถียงกันนิดหน่อย และมีความลับน่าอับอายก็เปิดเผย มีเรื่องก็มีเรื่อง แค่นี้ กฎอันดับหนึ่งของครอบครัวฉันเหรอ เคารพพ่อแม่ของเรา พวกเขาเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่ให้กำเนิดเรา ยอมเหน็ดเหนื่อยและเสียสละมากมาย เพื่อให้พวกเรามีบ้านอยู่ มีอาหารกินแบบจัดหนักจัดเต็มไปเลยด้วย อย่างน้อยสิ่งที่เราตอบแทนพวกเขาได้คือทำตามทุกอย่างที่เขาบอกที่เขาขอ แง่ <laughs> แง่ละ มีคนบอกว่าระวังให้ดีนะ เคารพพ่อแม่เป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเคารพมากเกินไป เราอาจจะลืมเคารพตัวเองก็ได้นะ <laughs> โชคดี แต่ฉันไม่มีปัญหานั้นจ้า ฉันเมลิลี่ ตั้งแต่ฉันอายุ 13 ฉันอยากทำอะไรก็ทำ มีสไตล์ของเป็นของตัวเอง 24 ชั่วโมง 35 วัน อยากใส่อะไรก็ใส่ พูดอะไรก็พูด และฉันไม่ลังเลที่จะตีลังกาขาชี้ ถ้าใจมันอยากอะนะ อ้าวเฮ้ย ไม่โม้นะ อายุ 13 แล้ว เท่ากับฉันเป็นผู้ใหญ่อย่างเป็นทางการ ตามที่คณะกรรมการขนส่งโตโรนโตบอกไว้ อือฮึ อือฮึ เป้าหมายมีไว้พุ่งชน ลุงว่าปะ